ความรักอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ไพ่ความรักสำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นต้องเลือกนะคะเนี่ย ใบที่2เอาชนะ ใบที่3ตราบนิรันดร์ ใบที่4ตัดใจไม่ได้ ใบที่5ไปต่อไม่ไหว ใบที่6คำสาบาน บีรู้สึกว่าถ้าดูจากพลังงานของไพ่ที่ออกมาเนี่ย สถานการณ์ความรักตอนเนี้ยค่ะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมันไปต่อไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ในความสัมพันธ์ ไม่สามารถกลายเป็นอนาคตความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจน แต่ตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่า ใจอ่ะ มันยังรักอยู่ ใจอ่ะมันยังต้องการอยู่ ใจอ่ะ ชัดเจนเลยว่าคุณน่ะอยากที่จะให้เขาคนเนี้ยนะคะอยู่ในชีวิต อยากให้เขาคนนี้น่ะอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันยังสามารถเป็นไปได้ เหมือนคุณเองอะคิดว่ามันยังพอเป็นไปได้อยู่ ทั้งที่คุณก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไปต่อกันไม่ได้แล้ว แล้วเขาเองเนี่ย หรือคุณเองก็ตามนะคะ ดึงคนอื่นเข้ามา ซึ่งบีมองว่าณตอนนี้คืออาจเป็นฝั่งของเขาก็ได้นะคะ ที่ดึงคนอื่นเข้ามา แล้วคุณก็รู้ตัวว่าเขา กับคุณน่ะสิ้นสุดกันแล้ว แต่ว่าคุณเองน่ะแค่ยังคิดว่า หวังว่าเขา จะกลับมาหาคุณ หวังว่าเขาจะกลับมาเลือกคุณนะคะ หวังว่าเขาเนี่ย จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะ กลายเป็นจริงดั่งคำที่เคยสัญญิงสัญญากันเอาไว้นะคะ เพราะเหมือนคุณน่ะได้มีการสาบานร่วมกัน ว่าอยากอยู่ด้วยกัน นะคะตราบนิจนิรันดร์เลยแหละ พี่ไพ่ก็เลยบอกว่าสถานการณ์ณตอนเนี้ยนะคะ มันดูแล้วอะไม่ค่อยเป็นความสุขเท่าไหร่ แล้วมันก็เหมือนกับผูกกันเอาไว้แค่แรงเสน่หา นะคะ ผูกไว้แรงเสน่หา ผูกไว้ด้วยแรงดึงดูดทางร่างกาย ทุกอย่างในตอนนี้คือ กลายเป็นอดีตของกันและกันไปแล้ว ซึ่งคุณเองก็รู้ว่าคุณก็อาจจะไม่สามารถทำให้ทุกอย่างนะคะ มันกลายเป็นจริงได้อีก แต่คุณแค่หวังในใจว่าเขาจะเลือกคุณ พี่ไพ่เลยบอกว่าณตอนนี้ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังถือกองไฟเอาไว้ในมือนะคะ เหมือนไพ่ใบเนี้ยนะคะ ขอให้คุณน่ะจงวางมันลงไป อย่าให้มันแผดเผาไหม้มือคุณนะคะ ไปมากกว่านี้เลย เพราะคุณเองน่ะควรที่จะได้เจอกับรักที่จะเข้ามาเติมเต็ม คุณเองควรที่จะได้เจอกับรักที่จะเข้ามา แล้วก็เป็นอนาคตของคุณนะ พี่ไพ่ก็บอกว่านะตอนนี้คืออยากให้คุณเองนะคะ พยายามเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ซ้อนตรงนี้ พยายามตัดนะคะ เพราะถ้าเขารักคุณจริง เขาจะไม่ดึงคนอื่นเข้ามา เพราะถ้าเขาต้องการคุณจริงๆ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ แล้วตัวของคุณเองก็ให้โอกาสและให้อภัยเขาแบบนี้มาตลอด จนกลายเป็นไปว่าเขาเองก็กระทำอะไรกับคุณก็ได้ เพราะไพ่ออกมาชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ไม่ได้เพิ่งเกิด แล้วคุณเองให้โอกาสเขามานับครั้งไม่ถ้วน พี่ไพ่เลยบอกว่าความรักลักษณะแบบนี้เป็นความรักที่มัน toxic มากเกินไป เป็นความรักที่ไม่สามารถจะกลายเป็นความมั่นคงได้ คุณควรที่จะนำตัวเองออกมานะคะพี่ไพ่แนะนำแบบนี้ สุดท้ายแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะถ้าคุณออกมา คุณจะเจอรักครั้งใหม่ บีถามให้ว่าถ้าออกมาแล้วจะเจอรักครั้งใหม่ไหม เจอนะคะ ถ้าคุณออกมา คุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดี ถ้าคุณออกมา คุณจะเจอกับรักครั้งใหม่ที่เขาจะกลายเป็นความมั่นคงและความเติมเต็มให้คุณจริงๆ แต่รักที่คุณเจออยู่ตรงนี้นะคะ มันไม่สามารถแล้วที่มันจะไปต่อได้นะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่ความรักอยากบอกกับคุณนะ ส่วนราศีที่ขึ้นบนหน้าไพ่นะคะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนเกิดวันอังคาร คนเกิดในราศีมีน คนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก และคนธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ สวัสดีค่ะ